SKECHERS GORUN HORIZON Vanish 3 นะครับ รองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อคนเท้าแบนและใส่ซ้อมทำความเร็ว จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาแนะนำรองเท้าอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าแบนนะครับใครที่เกิดมามีปัญหาเรื่องเท้าแบนเนี่ยก็มักจะน้อยใจตัวเองอยู่เสมอเลยครับเพราะว่ามันหารองเท้าสวยๆใส่ไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าที่มีทรงเถอะทะนะครับหรือว่ามีน้ำหนักเยอะๆนะครับวันนี้ก็เลยเจอคู่นี้แหละครับ Vanish 3 ของ SKECHERS นี่แหละครับที่ออกแบบมาเพื่อคนเท้าแบนโดยเฉพาะ แล้วก็มันสามารถใส่ซ้อมทำความเร็วได้ด้วยนะครับเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันหน่อยดีกว่าครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับรุ่นนี้บอกแล้วว่าเหมาะสำหรับคนเท้าแบนเทคโนโลยีที่ SKECHERS นั้นใส่เข้ามานั่นก็มีชื่อว่า Arch Fit ครับ Arch Fit นั้นเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ใน insole ของรองเท้ารุ่นนี้นะครับจะเป็น insole ที่ถูกออกแบบมาให้มีลักษณะการดันขึ้นมาของทรงรองเท้านะครับมันจะอยู่ด้านในแล้วมันก็จะดันขึ้นเสริมอุ้งเท้านั่นเองมันเป็นการเสริมอุ้งเท้าให้กับคนที่เป็นปัญหาเรื่องเท้าแบนนั่นแหละครับเพื่อนๆเทคโนโลยีนี้เนี่ยทาง SKECHERS ก็พัฒนากันมาอย่างยาวนานนะใช้เวลาเกือบ 20 ปีในการพัฒนาตัวเทคโนโลยี Arch Fit นี้ขึ้นมานะครับ2นะครับโฟมของรองเท้ารุ่นนี้นั้นมีชื่อว่า Ultra Flight ครับนอกจากมีน้ำหนักที่เบาแล้วยังรองรับแรงกระแทกได้ดีด้วยครับ3นะครับ upper ของรองเท้ารุ่นนี้ครับเป็นผ้าแบบเนื้อเดียวนะครับไร้รอยต่อมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดีครับ 4 outsole ของรองเท้ารุ่นนี้พัฒนาขึ้นร่วมกับทาง Goodyear นะครับ Goodyear นี่ก็ขึ้นชื่อนะว่าเป็น ผู้ผลิตยางรถยนต์ใช่ไหมครับก็มั่นใจได้เลยเรื่องของการยึดเกาะแล้วก็ความทนทานครับผม 5 ครับรองเท้ารุ่นนี้มีดีไซน์เป็นแบบ Hyper Arch นะครับ Hyper Arch คืออะไร เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่ารองเท้ารุ่นนี้จะมีการทำองศาหน้าเท้าที่เชิดขึ้นนะครับแล้วก็ด้านท้ายก็จะเชิดขึ้นนิดหน่อยนะครับซึ่งไอเทคโนโลยี Hyper Arch เนี่ยก็จะช่วยให้เรานั้นก้าวเท้าได้อย่าง smooth มากยิ่งขึ้นนะครับในจังหวะที่เราเปลี่ยนเท้าโมเมนตัมในการวิ่งมันก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับดีไซน์ของรองเท้ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Vanish 3 อยากถามความเห็นของเพื่อนๆกันหน่อยว่าเห็นแล้วรู้สึกยังไงครับเดี๋ยวหมุนให้ดู1รอบนะ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับดีไซน์เพรียว นะสวยพุ่งแล้วก็สะดุดตาแน่นอนนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าแบนอยากได้รองเท้าสวยๆแบบนี้มาตั้งนานแล้ว SKECHERS GORUN Vanish 3 นี่แหละมาต่อกันที่ความรู้สึกหลังการสวมใส่รองเท้าคู่นี้บ้างดีกว่านะครับว่าผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะเพื่อนๆครับอย่างที่1เลยก็คือเรื่องของการสวมใส่นะครับคู่นี้ใส่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับกระชับกำลังดีนะครับหน้าผ้าแม้ว่ามันจะเป็นผ้าแบบแข็งๆกระด้างไม่ได้ยืดหยุ่นมากนักแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับส่วนบริเวณลิ้นรองเท้าก็เป็นลิ้นรองเท้าแบบบางนะครับซึ่งผมอันนี้ชอบมากนะครับใส่แล้วไม่ค่อยอึดอัดนะครับแล้วก็ยังมี โฟมบุนุ่มๆบริเวณลิ้นรองเท้าอีกด้วยนะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับคือโฟมที่อยู่บริเวณด้านในส้นเท้านะครับมันก็จะช่วยกระชับเท้าของเรานะครับไม่ให้วิ่งแล้วส้นหลุดออกมาครับส่วนของ insole นะครับ insole แม้ว่าผมจะเป็นคนเท้าปกตินะครับ ก็เวลาที่ใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ยเทคโนโลยี Arch Fit ที่อยู่ข้างใน insole เนี่ยไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือดันอุ้งเท้าของเราแต่อย่างใดนะครับยังถือว่าใส่ได้แบบสบายๆไม่มีปัญหาครับมาต่อกันที่ feeling ของโฟมบ้างดีกว่านะครับโฟมรุ่นนี้ไม่ได้นุ่มมากนะครับจะออกไปทาง firm นะครับเวลาที่เราวิ่งก็จะไม่มีอาการยวบตัวของโฟมนะครับส่วนแรงสะท้อนกลับเนี่ยก็พอมีอยู่บ้างครับแต่ไม่ได้เยอะมากไม่ได้ feel เยอะมากนะครับ ซึ่งผมลองเพิ่มความเร็วเข้าไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้สึกอย่างชัดเจนเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยกับโฟม Hyper Burst นะครับที่อยู่ใน Racer Plus เนี่ยนะครับตัวนั้นเนี่ยจะนุ่มกว่าหน่อย แล้วก็จะรู้สึกมีแรงสะท้อนกลับมามากกว่ารุ่นนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่รองเท้ารุ่นนี้นะครับเราจะรู้สึกเหมือนถูกพากลับไปสู่ต้นตำรับของ Racing Flat นะครับที่มีน้ำหนักเบา พื้นบางนะครับโฟมไม่ได้นุ่มนะครับโฟมจะออกไปทาง firm ให้ความรู้สึกของ ground contact ในทุกๆย่างก้าวครับ แต่คู่นี้นะครับก็จะวิ่งได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเทคโนโลยี Hyper Arc ที่ SKECHERS ใส่เข้ามา ปรับองศาของหน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้านะครับให้มีความเชิดขึ้นนิดนึงนะครับซึ่งมันก็จะช่วยเวลาที่เราวิ่งนะครับในจังหวะที่เราเปลี่ยนเท้าเนี่ยมันก็จะ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับช่วยเราประหยัดแรงลงได้เยอะเลยทีเดียวครับแล้ว Vanish 3 คู่นี้นั้นเหมาะกับใครนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าแบนอยากจะหารองเท้าซ้อมทำความเร็วมีดีไซน์ที่สวยงาม Vanish 3 นั้นออกแบบมาเพื่อคุณแล้วครับส่วนใครที่อยากจะหารองเท้าซ้อมทำความเร็วที่ราคาไม่แพงมากนักนะครับคู่นี้ก็เหมาะกับคุณเช่นกันนะมาลองกันดูได้ราคาแค่ 3,490 บาทเองคุ้มค่าที่จะลองครับจุดสังเกตนิดนึงนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหน้าเท้าเนี่ยจะค่อนข้างแคบนะครับเพื่อนๆใครที่มีปัญหาเรื่อง เท้าบานนะครับแนะนำว่าให้ไปลองที่ร้านจะดีกว่านะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือโฟมเนี่ยมันไม่ได้นุ่มอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้รองเท้าที่มีความนุ่มมีความเด้งมากกว่านี้นะครับ SKECHERS ก็ยังมีรุ่นที่เป็น Laser Plus นะครับที่ใช้โฟม Hyper Burst เนี่ยให้เพื่อนๆได้ลองทดสอบดูแนะนำครับไปที่ร้านนะครับแล้วก็ลองดูเลยครับว่าชอบรุ่นไหนชอบ feeling ของโฟมแบบไหนนะครับจะเป็น Hyper Burst หรือจะเป็น Ultra Flight ให้ไปเลือกกันเองได้เลยดีกว่านะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัว SKECHERS GORUN Horizon Vanish 3 นะครับหน้าเท้าสูง 25 มิลลิเมตรส้นเท้าสูง 29 นะครับ drop อยู่ที่ 4 น้ำหนักคู่นี้ 10 US นะครับอยู่ที่ 199 กรัมครับผมใส่ตรงไซส์ 10 US น้ำหนัก 199 กรัมนะรองเท้ามีน้ำหนักเบาทีเดียวนะฮะราคาขายอยู่ที่ 3,490 บาทนะครับเพื่อนๆสามารถไปซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ skechers.co.th หรือจะไปที่ Skechers Store ก็ได้นะครับไปไม่ถูก ไม่รู้สาขาไหนมี ผมไปได้คู่นี้มาจากสาขาสยามสแควร์วันนะครับ ไปได้เลยครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ แฟนๆของ SKECHERS ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่ามีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ SKECHERS Vanish 3 คู่นี้บ้างนะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าแบนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ว่าทุกวันนี้ใส่รองเท้าคู่ไหนในการซ้อมทำความเร็วอยู่ ผมอยากรู้จริงๆ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ วันนี้ผมปอจากวิ่งในการปั่นในที่ลาทุกคนไปก่อน ลาไปแล้ว สวัสดีครับ